แม่ครับ ใบทองไม่ลงมาอีกเหรอครับ
ยังไม่ลงมาเลยทั้งน้าทั้งหลานเนี่ยพัน แกขึ้นไปดูหน่อยสิ แม่ไม่กล้าขึ้น
ทำไมอะครับ
คือ แม่ กลัว กลัวผีอะ
แม่ ผีมีที่ไหนเล่า
และที่ เห็นที่ได้ยินเมื่อคืนนี่มันคืออะไร อย่าทำเป็นหัวสมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้หน่อยเลยนะ
มันต้องมีคำตอบต้องมีคำอธิบายได้ครับ
งั้นเชิญแกขึ้นไปหาคำตอบข้างบนนั้นเลยไปเลย
ใบน้องสาตื่นกันหรือยัง
น้องสาจะพาพี่ตุ๊กตาไปโรงเรียนด้วย
ที่โรงเรียนเขาห้ามเอาของเล่นไปไม่ใช่เหรอคะ
น้องสาจะขออนุญาตครูการเอง ครูการใจดี
พี่พันธุ์ให้เอาไปเหอะครูจะได้ลิฟต์จะได้หมดเรื่องหมดราว
จ้างก็ไม่ลิบ
น้องสา ทำไมพูดแบบนั้นคะ
น้องษาไม่ได้พูด
น้องสา
น้องษาไม่ได้พูดจริงๆนะคะ พี่ตุ๊กตาเขาเป็นคนพูด จริงๆนะคะ
เดี๋ยวกลับจากโรงเรียน มีเรื่องต้องคุยกันหน่อยนะ
มีเสียงทั้งคืนเลยอะแม่
แม่ก็แทบจะไม่ได้นอนเลยเนี่ย น้องสา หนูจะเอาไอ้ตุ๊กตานี่ไปโรงเรียนเหรอลูก
ค่ะ
สาธุ เอาไปพ้นบ้านเลย
คุณแม่ครับ
<laughs> คุณยายไหว้พี่ตุ๊กตาเหรอคะ
น้องสา ทานข้าวได้แล้วจะได้ไปโรงเรียน
BUGABOOINTER